สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะคะ ครูชื่อนภัสรพีกลิ่นสุวรรณนะคะ วิชานี้นะคะเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ แต่ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ชื่อวิชานี้คือวิชาหลักภาษาไทย รหัสวิชานะคะททหาร 23305 ใช้เวลาเรียน 1 หน่วยการเรียนนะคะ2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็เรียนทั้งหมด 40 ชั่วโมงต่อภาคเรียนนะคะ ซึ่งในการเรียนวิชาหลักภาษาไทยนี้ ก็จะมีเรียนทั้งหมด 7 หน่วยนะคะ มาดูหน่วยแรกเลยนะคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร เรื่องแรก ก็คือการอธิบายธรรมชาติของภาษา พลังภาษา แล้วก็ลักษณะของภาษาไทยนะคะ ส่วน จะเป็นเรื่องของการใช้คำ กลุ่มคำ การสร้างประโยคในการสื่อสาร การจำแนกประโยค และโครงสร้างของประโยค ประโยคที่ซับซ้อน แล้วก็สำนวนไทยด้วยค่ะ ที่3นั้น เรื่องที่3ที่เราจะเรียนคือหลักการสร้างคำไทยในภาษาไทย ซึ่งก็มีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็องค์ประกอบของการสร้างคำที่มา แล้วก็การสร้างคำไทยค่ะ ในเรื่องที่4นั้นเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการใช้ภาษาที่เหมาะสมกับโอกาส กาลเทศะ และบุคคล เรื่องที่5 การใช้คำราชาศัพท์ แล้วก็ระดับภาษาต่างๆ ส่วนหน่วยที่6นั้นเป็นการแต่งบทร้อยกรองประเภทต่างๆ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ หน่วยที่7นั้นเป็นการวิเคราะห์อิทธิพลของภาษาต่างประเทศกับภาษาถิ่น ซึ่งในภาษาถิ่นของเราก็คือภาษายวนนะคะ เราก็จะได้มาเปรียบเทียบกันว่าภาษาแต่ละภาษานั้นมีอิทธิพลกับเราอย่างไรนะคะ กับหน่วยการเรียนที่เราจะต้องใช้ในการเรียนในภาคเรียนนี้นะคะ งั้นเราจะมาเริ่มเรียนใน เรื่องแรกเลย ซึ่งครูก็ได้เตรียมการเอาไว้ แล้วก็อยากให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาคลิปการสอน ซึ่งครูนั้นจะเปิดให้ดูนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที แล้วก็ครูก็จะมีใบงานที่1 แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนได้ศึกษา แล้วก็ได้นำส่งครูที่ห้องไลน์นะคะ ที่ครูได้นัดหมายเวลาเอาไว้ แล้วก็ส่งครูให้พร้อมเพรียงกัน ดูเสร็จแล้วก็ศึกษาให้ เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ
บทที่ 6 คำราชาศัพท์ ข้อสอบเกี่ยวกับคำราชาศัพท์โดยส่วนใหญ่จะเน้นออกคำราชาศัพท์ที่ใช้กันทั่วไป ตัวอย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ่ายรูปใช้คำราชาศัพท์ว่าอย่างไร สำหรับข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ทรงถ่ายรูป พระอนามิกาเป็นคำราชาศัพท์หมายถึงอะไร ตอบ นิ้วนาง พระปรมาภิไธยเป็นคำราชาศัพท์ใช้กับบุคคลใด ตอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการใช้คำสำหรับพระมหากษัตริย์มีคำและหลักเกณฑ์ที่สำคัญที่ควรจดจำดังต่อไปนี้ การใช้คำพระบรมราช ใช้นำหน้าคำที่สำคัญยิ่งในกรณีที่ต้องการเชิดชูพระราชอำนาจ เช่น พระบรมราชโองการ พระบรมใช้นำหน้าคำที่สำคัญเชิดชูพระราชอิสริยยศ เช่น พระบรมเดชานุภาพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมมหาราชวัง พระบรมราชานุเคราะห์ พระราชใช้นำหน้าคำที่สำคัญรองจากพระบรม เช่น พระราชดำรัส พระราชโทรเลข พระราชนิพนธ์ พระราชหัตถเลขา พระใช้นำหน้าคำที่เป็นคำสามัญอันเกี่ยวข้องด้วยพระมหากษัตริย์ เพื่อให้แตกต่างจากสามัญชน เช่น พระเก้าอี้ พระขนง พระเขนย พระแท่น ราชใช้ทำหน้าคำสามัญเพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นของพระมหากษัตริย์ เช่น ราชการ ราชพัสดุ ราชโอรส ทรง ใช้สำหรับนำหน้ากริยา หรือนำหน้านาม เพื่อให้เป็นกริยาสำหรับพระมหากษัตริย์ และเจ้านาย เช่น ทรงกอล์ฟ ทรงกีฬา ทรงขับรถ ทรงขอบใจ นอกจากนี้ห้ามใช้ทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เช่น กริ้ว ตรัส ดำรัส บรรทม ยกเว้นคำว่าผนวดจะใช้ทรงผนวดได้ ต้น ใช้ประกอบคำท้ายคำนามสามัญทั่วไปเพื่อให้ทราบว่าเป็นของพระมหากษัตริย์ เช่น ช้างต้น ม้าต้น รถต้น หลวง ใช้ประกอบคำนามทั่วไปซึ่งเป็นสมบัติพระมหากษัตริย์ เช่น ของหลวง ลูกหลวง หลานหลวง การใช้คำถวายนั้นถ้าหากว่าสิ่งของนั้นมีขนาดเล็กสามารถหยิบจับยกได้ต้องใช้คำว่าทูลเกล้าถวาย แต่ถ้าสิ่งของนั้นมีขนาดที่ใหญ่มากไม่สามารถหยิบจับยกได้ต้องใช้คำว่าน้อมเกล้าถวาย นอกจากการใช้คำราชาศัพท์ที่ผ่านมายังมีการใช้คำกราบบังคมทูลกราบทูลและทูลที่สำคัญดังต่อไปนี้ คำกราบบังคมทูลสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ คำขึ้นต้นขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม สรรพนามที่ใช้ข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คำลงท้ายควรมิควรและแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ขอเดชะพระพุทธเจ้าหรือข้าพระพุทธเจ้า การใช้คำสำหรับสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลก่อน สมเด็จพระยุพราชมกุฎราชกุมาร คำขึ้นต้น ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท สรรพนามที่ใช้ ข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองพระบาท คำลงท้าย ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม การใช้คำกับสมเด็จพระราชชนนี พระบรมวงศ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้า คำขึ้นต้น ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าพระบาท สรรพนามข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าพระบาท คำลงท้ายควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม การใช้คำกับ พระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้า คำขึ้นต้น ทูลทรงทราบ สรรพนาม กระหม่อมหรือหม่อมฉัน ฝ่าพระบาทหรือท่าน คำลงท้ายแล้วแต่จะโปรด นอกจากนี้ในการสอบมักจะปรากฏข้อคำถามที่ออกมาในรูปแบบของการถามความหมายคำราชาศัพท์ ดังนั้นจึงจะได้แนะนำคำราชาศัพท์ที่มักพบในการสอบในหมวดต่างๆดังต่อไปนี้ หมวดคำนามทั่วไป คำพูดใช้พระราชดำรัส คำพูดใช้พระราชกระแส คำทักทายปราศัยใช้พระราชปฏิสันถาน คำสั่ง ใช้พระบรมราชโองการพระราชเสาวนี คำสอนใช้พระบรมราโชวาทพระราโชวาท คำตัดสินชี้ขาดใช้พระบรมราชวินิจฉัย การเกื้อกูลอุดหนุนใช้พระบรมราชูปถัมภ์พระบรมราชินูปถัมภ์ ความคิด ใช้พระราชดำริ วันเกิดใช้วันพระบรมราชสมภพ ชื่อ ใช้พระปรมาภิไธยพระบรมนามาภิไธย ชื่อใช้พระนามาภิไธย จดหมายหรือลายมือ ใช้พระราชหัตถเลขา ลายพระราชหัตถ์ จดหมายหรือลายมือ ใช้ลายพระหัตถ์ หนังสือที่แต่งใช้พระราชนิพนธ์ รูปถ่าย ใช้พระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมรูป พระบรมฉายาธิสลักษณ์ อนุสาวรีย์ ใช้พระบรมราชานุสาวรีย์ พระราชานุสาวรีย์ หมวดส่วนต่างๆของร่างกาย หน้าผากใช้พระนราช หนวดพระมัสสุ นิ้วนาง พระอนามิกา สีข้าง พระปรัตไต พระวักกะ หมวดคำกริยา เกิด ใช้เสด็จพระราชสมภพ ตาย ใช้ทิวงคต ฟังเทศ ใช้ทรงสดับพระธรรมเทศนา ใช้น้ำหอม เครื่องหอม ทรงพระสุคน และชิมอาหาร ใช้เทียบเครื่อง